ใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ว่านี่ โอ้โหว่าเพิ่น กำลังนำหาอยู่เพิ่นพ่อยังบ่นี่ครับ รุ่นพี่น้องรุ่น นี่เบิ่งเอา ไป ปุ้ยครับผมนี่ขึ้นมาได้อีหลีครับ ปุ้ยโอ้พระเอกเจ้าบ่มากะซาดขอมีพระเอกแทนเจ้าแล้ว <laughs> พระเอกเอ้ยเจ้าไปอยู่ทางไหนเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้อง ตัวใหญ่เลยนี่ผู้ใหญ่เลี่ยมอุ้มมานี่ครับผม ยกแรกพี่น้องยกแรก เบิ่งว่ามันนี่สิตีจักยกครับปุ้ย โซ่โซ่โซ่ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม4 โมงเช้าครับผม ทีมงานผู้ใหญ่เรียมครับ พักไปมือหนึ่งครับ มาอีกแล้วครับผม มาทำความสะอาดให้ห้วยบ้านผมอีกแล้วครับ ผมกำลังฟันจั่วจั่วอยู่เหมือนครับทีมงานเพิ่นครับผม ติดตามว่ามือนี้สิได้ปลาเมียกินบ่ครับผมแล้วผู้ใดสิได้เป็นพระเอก ผมยังไปวันหอดครับ มาพอเพิ่นฟันจั่วจั่วอยู่หน่อยครับผม พระเอกผมมาบ่รู้มาบ่บูนี่บ่รู้ครับติดตามครับผมมา พระเอกมาบ่ครับแต่บ่ได้ยินเสียงครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าพระเอกผมมาบ่มื้อนี้มา ไปเบิ่งเพิ่นมาจากคนกันครับ เซียนมาจากเซียนครับผม โอ้ หลายคือกันครับมื้อนี้ก็ได้ครับผมพี่น้อง นี่หอมสุดท้ายอู้ปลากระโดดปลากระโดดครับผม โอ้ยมาหอดกระโดดทันทีเลยครับผมนี่ ทีมงานผู้ใหญ่เรียมครับผม ล็อกนี่เป็นล็อกสุดท้ายนะครับนี่ต่อไปก็จิเปื้อน้ำขางครับผม นี่ ล็อกนี่แปลนจังปางเลยกันเอาล็อกนี่ออกแกนจังบางโอ้ยยังอยู่หน่อยนึง ยังอยู่หน่อยนึงกับ มุมทีมงานผู้ใหญ่เลี่ยมหรอกครับ นี่ครับผมทีมงานผู้ใหญ่เลี่ยมกำลังลุยครับผมล็อกสุดท้าย ฮะ มาโหลดมาโหลดนี่เหลืออยู่หมุงนี่ครับผมนี่ ครับ จะเอาให้โล่งเลยเพิ่นว่านี่ครับผม <laughs> ทีมงานบุญเยี่ยมครับผมมือนี้มาพ่อครับเพื่อนอีกแล้วเอา ติดตามมือนี้พระเอกบ่มาครับผม พระเอกมีธุระครับมือนั้นก็สลับกันครับสารวัตรมือนี้สารวัตรมาครับผม เปลี่ยนกันมาสงสัยมาน้ำกันบ่ค่อยถูกกันปานใดมั้งสารวัตรกับพระเอกนี่ สิแย่งซีนกันครับผม แย่งกันเป็นพระเอกครับ เอาติดตามครับผมพี่น้องอีกบ่โดนครับ ให้สะอาดสะอาด สารวัตรมาเองมือนี้ อยู่ใส่แหอยู่ใส่ยอให้ ถุงไหนก็ได้บ่ มันหลายพื้นนี่ ถ้ามันพระเอกเพิ่นบอกนี่แหพื้นเพิ่นหวานบ่มัน
ถุงตัวใดกู
มีปลามากระโดดครับผมพากันดึงก้นแล้วนะครับ ดึงพึ่งได้ครึ่งหนึ่งครับผม บางหันเห็นปลา มันไม่ไปเล่นอยู่ไอ้ตะข่ายครับผมพี่น้อง บันเลยจะมาขึ้นมาเอาแหไปไว้น้ำครับ ขึ้นมามันเล่นมาบันนี้ว่านแหพุ่มเลยบันนี้ จัดไปครับผมติดตามพี่น้องมันจะเล่นอีกบ่ มันนี้จะยกให้ ผู้ใหญ่เลี่ยมเป็นพระเอกอีกครับ สองมือที่แล้วให้ผู้ใหญ่เลี่ยมที่เป็นพระเอกสารวัตร โอ้ ธรรมดาเด้อสองมือที่แล้วนั่น โอ้กระโดดข้ามหัวอีกฮะ <laughs> สารวัตรกับพ่อมาเลยพระเอกจบเลย มาหันกระโดดข้ามหัวอยู่ครับผมพี่น้อง มีปลากระโดดครับผมพี่น้อง ทั้งนี้ครับผมทั้งนี้ <laughs> เบ้ยผู้ถ่ายอยู่กับมีเด้อเปิดดังออกไปนั่น <laughs> ออกมาแล้วห่างแหแล้วเด้อนั่นยาเด้อ ผู้ใหญ่เลี่ยมจะเปิดออกไปเบิ่นห่างแหเด้อ <laughs> ไกลแล้วครับผม แต่ว่านี่ โอ้โหว่าเพิ่น พ่อหยังครับผมอยู่นี่ งุ่มอยู่นี่ครับผม กำลังนำหาอยู่เพิ่นพ่อหยังบุนี่ครับติดตามครับผม นี่ครับผมพี่น้องพ่อแล้วเพิ่นว่าใส่ ครับผมพี่น้องพ่ออีหลีครับผมรุ่นพี่น้องรุ่นว่าจะเป็นพระเอกเด้อว่าพระเอกบ่มามื้อนี้หาพระเอกแทนครับผมมื้อนี้ นี่เบิ่งเอา ไป ปุ้ยครับผมนี่ขึ้นมาได้อีหลีครับผม ปุ้ยโอ้พระเอกเจ้าบ่มากะซาขอมีพระเอกแทนเจ้าแล้ว <laughs> เจ้าอย่านั่งไห้เด้อนี่เป็นผู้แทนเจ้าแล้วบัดนี้พี่น้อง นี่ครับผมเอาคืนมาโชว์ครับผมโอ้ย ไปไว้ครับ รุ่นพี่น้องรุ่น พ่อใหญ่เลี่ยมมาแม่พ่อใหญ่เลี่ยมพี่เอากระโดดครับผมปากกระโดดอยู่นี่ ผู้ใหญ่เลี่ยมผมหันหลังให้เด้ พี่เพิ่นปล่อยปลาอีหยังคือไอ้ ปลาตองมันนี่ ใจสิขาดอยู่นี่ ว่างันกระโดดอยู่นี่ครับผมปากคอครับผู้ใหญ่อู้ เจ้าว่าเพิ่นบ่นั่นครับผมนี่เจ้าว่าเพิ่นบ่สนใจตัวอยู่สุดท้ายตัวอยู่นี่ครับเพิ่นน้ำเพิ่นก็มีครับผม นี่กระโดดอีกแล้วผู้ใหญ่เลี่ยม เอาจังไหนเอาจังไหน โยนขึ้นมาเฉยเลยครับฝ่าวน้ำตัวนี้ครับผม เริ่มมั่นแล้วครับผมยกแรกครับ ยกแรกเริ่มมั่นแล้วครับผม นี่เบิ้งเอาครับ ไหนรุ่นครับรุ่นต่อรุ่นต่อยกที่หนึ่งครับผม เห็นไหนกระโดด อันได้ปลาตองครับ ตองเก่าครับผม
ดูกัน
ทั้งหุ่นกับพ่อทั้งหุ่นครับผม ทั้งหุ่นลือก็จะเลี้ยวแล้วครับพี่น้อง ลือก็จะเลี้ยวแล้วครับอีกอย่างน้อยเขาจะเอาแหลงไปกันครับผมพี่น้อง ยกแรกยกแรก เห็นบ่ล่ะยุ่งขึ้นมานั่น เพื่อนเอากระซังลงไปพุ่นเลยจ้ะ
ผมจะเอาไอ้กระเทียมอีก
อ๋อไปหลายรถ เริ่มแล้วครับผมพี่น้องเริ่มลากแหกันแล้วครับ เอาทั้งไหน ทั้งไหนที่เป็นทั้งไหนบ้านเหนียว ไผเป็นไผครับผมไผเป็นพระเอกแทนพระเอกผม แต่ว่ากันได้ขึ้นมาแล้วครับผมนึงเนี่ยตัวนึงเลยบักไงเลยครับเมื่อกี้เนี่ยสุดยอดเลยครับผม แต่ยังกระโดดอยู่นะครับ ลากไปลากไปครับรุ่นพี่น้องรุ่น นั่น เอ้า ปลานอกแหเดียวนี่ โอ้ยพี่น้องครับผมนี่ โอ้ ปลานอกแหเฉยเลยครับผม ว่าเนี่ยเขาแหอยู่แน่แน่แน่ผู้ใหญ่เลี่ยมพอยังวุ้นี่ <laughs> โอ้คือหว่านแหแตกแต่ว่าพักไปมือนึงนี่
อยู่
สุดยอดเลยสารวัตรครับผมสารวัตรพักไปมือนึงหว่านแหนี่กาบแบบ
เอาพี่น้องครับผม
โอ้ยอยากให้พระเอกไม่เห็นได้เนาะ
สู้แล้วครับผมเริ่มสู้แล้ว เอา
ไอ้ บ่ทันเลย มันโลเลโลเลเนาะ
เป็นว่าสู้แล้วครับผม
มันไปขาแห
จัดไป
ขึ้น
สามัคคีกันเลย
ไปตะพุ่นล่ะ พุ่นบ่ แล่นไปตะปีล่ะ มันงามอยู่เลย
โอ้อาหมุนนะครับผมหมุน กำลังออกมาโชว์อีกแล้วครับ เห็นนิ่งๆครับผมในป่ามากครับผมนี่ ยกแรกครับผมยกแรก จัดไป เปิดตรงซอยเพื่อนนะ นี่ ห่วย <laughs> มาหอดปั๊บเลยเจ้โอ้ยบ่ได้ซ้ำจะได้ว่าคำนี้ออกมาอีกเนาะ <laughs> บ่ไม่ก็บ่เห็นมีหยังเตี้ย ลุ้นกันต่อไปครับผมพี่น้อง ยกแรกยกแรก เอา เปิดเปิดเปิดสารวัตร นี่ครับผม เอาขึ้นมาว่าง นั่น จัดไป ยกแรกแหกหมานครับผม นั่นนั่นนั่นกระโดดออกทั้งหุ่นครับผม โอ้ยลากแหไปสองก้นปากกระโดดออกครับ ปีนเลยบ่ปีนแหกลับมาเลย <laughs> พี่น้องไม่เห็นเอานะครับผม ลากกลับมาลากกลับมาโอ้ยยีว่าโดยสารวัตร <laughs> ปีนเนี่ย <laughs> บ่ ว่านบ่ให้ปีนแหเว้ยลากกลับมาลากกลับมา ปลาคอครับผมกระโดดบนเนินครับ ลากมา เป็นว่าได้ปลาดุกครับผม นี่ กำลังปลดอยู่เนี่ยครับปลาดุกครับผม พี่น้อง
จบจบจบมันมา
<laughs> กูพ้องบอกว่าจบจบ <laughs> พ่อ <laughs> นุกกระปูก็บอกว่างได้บ่ หัวล้อ <laughs> นุกกระปูก็หัวล้อครับกูก็บอกว่าจบจบจบ <laughs> ว่าไปสารวัตร หายไปมือนึงครับสารวัตรครับผมไปทำงานครับ ไปประชุมเพิ่นว่าครับ ปลาดุกนอกแหครับผมพี่น้อง ตัวงามๆครับ จัดมา อยู่นอกแหก็จับได้ครับผม <laughs> แสดงว่าปลาลายบ่ ลุ่นต่อครับผมไปเรื่อยๆเฮ้า ตั้งผมก็ห้องอ้วกอากอ้วกอากอยู่ครับผมยักเป็นยัง ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ โอ้ครับผมพี่น้อง นี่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  พระเอกบ่มานี่ผู้ใหญ่เลี้ยงจะเป็นพระเอกแทนอีกแล้วครับผมนี่ บุ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา ไม่ยังดินอยู่ผู้ใหญ่เลี้ยม ปลาดินอีกครับผมขนาดอุ้มไม่ยังมีดินตัวหนาตัวตายอยู่ครับผม พระเอกเอ้ยเจ้าไปอยู่ตั้งไหนเนาะมือนี้เนาะ ปล่อยผู้ใหญ่เลี่ยมเป็นพระเอกแล้วบ้านนี้เอา พี่น้อง ตัวใหญ่เลยนี่ผู้ใหญ่เลี่ยมอุ้มมานี่ครับผม ยกแรกพี่น้องยกแรก เบิ่งว่ามันนี่สิตีจักยกครับปุ้ย โซ่โซ่โซ่ เก็บไว้ดีนะ ยังหลุดมือเด้อ พระเอกสิเยาะเย้ยได้สิบอกให้ถ่าเยาะเย้ยดีเถอะดิพระเอก <laughs> คันเพิ่นมาบ่ถือเว้าแล้วนี่ว่าปาดตาบอด เบิ่งตามแน่ผู้นี้เพิ่นว่าแบบนี้ครับผม
ก็เสียบลงดีๆเป็นหยังหัวหน้า
เริ่มเจ็บด่างครับ แต่ว่า แหยังคุ้มอยู่ครับผม งุ่มป่าได้แหกับงุ่มครับผม ยกแหลก แหกหมาน หมานทำนั่นแหละครับ ตามที่ยกมาสอง ตัวเงี้ยกับสองตัวครับผม ผู้เงี้ยเรียมจันให้ครับ ตัวหนึ่ง นี่ก็ปัดตองครับผม เดี๋ยวจะง่ายมองครับผมตียกสองครับ ยกแรกพอแล้ว เก็บไว้ หนึ่งเป็นสองสองเป็นสามไปเรื่อยครับผม นี่ทางนี้สารวัตรเพิ่นเริ่มเจ็ดด่างแล้วครับผม เดี๋ยวเขาจะไปตียกสองกันครับ โอ้โหต้องบุญไล่ปลาครับผม ได้ว่าพี่น้องรุ่นครับผมรุ่น จนผู้หญิงเรียบได้ไปซอยครับผมนี่สิเก็บด่างแล้วนะครับ <laughs> วันใดวันใด จังสีต้องบอกว่าวันใดครับผม มันต้องล่อเอาใส่ กระช่างแล้วนะครับจังหวะใดเอา จับมาโซ่มึงดูตัวใหญ่ทำได้ยังโอ้สมควรเติบครับผมพี่น้อง นี่สมควรเติบครับผม กระช่างอยู่ไหนกระช่างอยู่ฝั่งหุ่นก็มี ใส่น้ำหุ่นละเอามาทางปีมันไกล หมุยผู้ใดเปิดให้เนาะเปิดกระช่างให้เพื่อนนะ เอาให้มันใจก็นั่นเนี่ย เอาไปเจียวแซงได้ครับไปผู้เดียวระวังเด้อระวังเด้อ เอาจิไปตียกสองครับผมพี่น้อง ยกแรกพ่อละครับ นกก็มาทวงอยู่นี่แหละ เรียบร้อยครับ นี่ได้แท้บ้านี่ ทางนี้ก็ไล่ป่าอยู่ครับผมแต่ว่าจักจิจังไดพี่น้อง เอาพอแล้วครับพอแล้ว เพิ่นบอกว่าปลาทุกครับผม <laughs> หาหมองออกบ่ได้ครับมันอยู่กลาง เพิ่นเอาหอยเพิ่นเอาหอย เพิ่นเอาหอยมันเพิ่นว่า แล้วครับผมโอ้
เห็นว่า
ปลาคอนี่ว่าพี่น้อง โอ้ยเอา นี่ครับผมเบิ่งเอาครับ บ่ <laughs> เฮ้ยพี่น้องนี่ยกแรกนะครับนี่ ลื้อด่างแล้วครับ วานแหคุ้มไว้ครับผม เซ็ต
โอ้บ้านเรือนเลย บ้านเขมรบ้านเล่า
เอาขึ้นมาเบิดเอาไปนี่ ยกแรกแห้งมานครับ <laughs> อีกถุงนี้ใส่ไปถุงหนึ่ง นี่ยกแรกแหกมานครับผม ก็งามตัวอยู่ครับผมปลาคอ ใส่อีกถุงหนึ่งอยู่ใส่บุนี่ครับ
ผม
ยกแรกแหกมาน
เดียวมือเดียวหมด
นี่ปลาคอครับงามๆครับผม มึงเอาครับผมนี่ นี่ นี่ ไงอยู่เด้อนี่พี่น้อง
ไปผ่านเลยหาเขาทำเขาไปล้อมหลังเร็ว
นี่ครับผม นี่ <laughs> หมุนกำลังเอาขึ้นมาครับผม ยกแรกยกแรกพี่น้อง นี่ ยกแรกครับผม มา อึ๊บ ปลาคอครับผมพี่น้องปลาคอ นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับสองตัวนี้ครับผม นี่ มึงเอาครับ นี่มือแน่ครับผมว่ามันเป็นกระสอบเอา ติดตามครับผมตียกต่อไปครับตียก2 บาทนี่อันนี้ยกแรกครับผม ไป ลุย
ผู้ใดเขาคือบ่เมียนนั่น
<laughs> กินข้าวบ่เมียนก็มีบาทนี่
โอ้
ฮะ เอาได้แม่เอง